นะ
เอาไปดีใหม่ดิ
วันนี้ปุ้ยเสียใจ
สวัสดีครับผมมึงน้อยกาเลนะ วันนี้ก็อยู่บ้านกิวน้อยกาเลมี เอฟ ซี น้อยกาเลถ่ายเนี่ย
เปิดเพลงเปิดเพลงหน่อยดิโอ้โหสัตว์
ผมจะลิปซิงเสียงให้ฟัง
เอฟซี น้อย
แล้วก็นี่กิวน้อยกาเล
ผมเสียใจ
นี่กิวน้อยกาเล
กิวน้อยกะเลหันมาหน่อยไง
ยิ้มเลยยิ้มเลย
ฟังไม่ได้
พี่กิวพี่กิว
อันนี้เรนโบว์ครับผม
นี่พี่เรียนโวน่ารักกรุบกริบเลยเลย
เรนโบว์น้อยกาเลแล้วก็คนถือกล้องคนถือกล้องนะมาเนี่ยสองบริษัทถ่ายไว้อะคนถือกล้องชื่อคุณแผนนะไม่ต้องใส่ใจมัน
วันนี้เดี๋ยว
อันนี้มันจะฟังฟัง
ไม่ได้ชื่อคนแพ้นะก็ชื่อจ่าจอย
อะไรอะไรต่อวะ
มันก็เบาเสียงแบบเบาๆแล้วมันต้องแบบเราก็พูดไปอะพูดไปเรื่อย
บอกใครว่าไม่มีแฟน บอกแฟนว่าไม่มีใคร
มึงดังแน่
โกหกตลกหน้าตาย ลูกไม้เธอมีเต็มต้น นางเอกนางรองชิดซ้าย จับได้ก็ไล่ไม่จน โดนเธอเล่นงานกี่คน ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน ปากบอกว่าไม่หลอกลวง
แล้ว
กี่วันไปมั่วอีกราย สับเปลี่ยนขบวนรถไฟ
โยก จะโดนรถไฟ
ทำได้ไงแนบเนียนทุกวัน บทโศกไม่มีปัญหา
เฮ้ยมันไข่
น้ำตามาตามต้องการ บทไหนเธอก็รู้งาน
ไอ้มือกองมือกอง
คนอย่างฉันเพิ่งเจออย่างนี้
มือกอง
ยอมไม่เลยละนะ ยอมไม่เลยละน้อง ตุ๊กตาทองเรียกพี่ ยกให้เลยคนนี้ เด็ดดวงเกินกว่าใคร อยากจะโต
รางวัล ในฐานะนักแสดงที่มันหลายใจ
ขอให้เวรกรรม ที่เธอหลอกทำร้ายใคร
เจอเธอหลอกทำร้ายใคร
ติดตัวเรื่อยไป ชาตินี้ไม่เจอรักจริง
เมาเมาครับวันนี้เมาอย่างเดียว
มายังมายัง
เมาเมา
มาอะไรมาเป๊ปซี่อะ
เมาน้ำเปล่าเมาไอติมกับเอ้ย
เฮียนี่มาเฮียนี่มาไอติม
ไม่ใช่กูกูเมาขนมปัง
มามาหนมปังจุ่มน้ำมาม่า
มาไอ้เฮียนี่มาน้ำเปล่า
บอกว่าไม่หลอกชัวร์อีกวันไปมั่วอีกราย
มือกองเราเฟี้ยวสุดเล่าอะไรมากวะ
ขบวนรถไฟ
เป็นเมาครับมันนี่หลอนหลอน
ทำได้ไงแนบเนียนทุกวัน บทโศกไม่มีปัญหา
มือกองใกล้ตายมือกองใกล้ตายแล้วอ่ะ
น้ำตามา ตามต้องการ บทไหนเธอก็รู้งาน
มั่ว
คนอย่างฉันเพิ่งเจออย่างนี้ ยอมไม่เลยละนะ ยอมไม่เลยละน้อง ตุ๊กตาทองเรียกพี่ ยกให้เลยคนนี้ เด็ดดวงเกินกว่าใคร อยากจะต
<laughs>
ก รางวัล
สั่งเมาเพียบสั่งเมาเลยครับ
ในฐานะนักแสดงที่มันหลายใจ
โอ้ย
ขอให้เวรกรรม ที่เธอหลอกทำร้ายใคร
เธอมา
ติดตัวเรื่อยไปชาตินี้ไม่เจอรักจริง อยากจะตก
ลางวัน
รางวัล ในฐานะนักแสดงสันดานหลายใจ ขอให้เวรกรรม ที่เธอหลอกทำร้ายใคร ติดตัวเรื่อยไป
โอ้ยตอนจบแบบ
ชาตินี้ไม่เจอรักจริง
ฝากแสดงฝากบอกพวกพวกหลายใจนะ
ให้เธอถูกทิ้งเจ็บจริงไม่ต้องแสดง
แล้ว
มาถึงอะ
ฝากบอก ฝากถึงนะพวกที่หลายใจนะ
ไอ้ผู้หญิงหลายใจ
อย่ามาหลอกพวกพี่นะ
บอกนะ
แอด
พี่ไม่หลงหรอก พี่ฟันแล้วทิ้ง
แอด แอดเฟสกิวไม่ได้นะกินน้อยกาเลแอดมาคุยกันเลย
รักนิรันดร์พี่หวังฟัน
ไม่หวังไม่ไม่ดังไม่ได้ดังไม่ได้ยิงนะแอดมา
แอดให้หมดทุกคนแอดหมดทุกคน
กาเลเขียนว่ากาเลเจอหมดเลยนะ
นะ
โดยเฉพาะกินน้อยกาเลนะแอดมาจีบก็ได้
อย่าอย่าไปคุยกับมันไอ้เนี่ยมันเจ้าชู้เอาผมดีกว่านี่
ชอบก็บอก จอดออกก็ได้จุ๊บ
ถามมันเลิกหม้อได้ไหมไม่ได้
หล่อไม่หล่อก็ไม่หล่อสดก็ไม่สด
หม้อมันเป็นจุดขาย
ซิงก็ซิง
ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวย
พ่อไม่เปิดเลย
แต่ควายพี่เลี่ยมทอง
ควยแม่งเลี่ยมทองไอสัตว์พอจบ
พอ
ติดคุกคุกกับเรื่องเล็ก
กดเย็ดนะเรื่องใหญ่
โอ้เจ๊แต่เรื่องใหญ่
ม้าสีแม่มึง
ยีแม่มึง
เนี่ยนะนี่สั่งนะมันไม่ทำอะไรหรอกพวกผมอ่ะมือซ้ายจับเรือมือขวาจับไฟตาคาบหลอดแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจจดจ่อที่ของคุณนี่แหละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยชิ้นนี้แม่งโดนหมาชัดเลยนะว่ะไอ้สัส